สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผมวันนี้มาเย็นหน่อยนะครับผมวันนี้มาเย็นหน่อยนะครับแพนดูได้เลยครับแพนดูนะครับผมเพิ่งไปรับเขาแกะมานะครับผมเพิ่งลงมาจากเขาสดๆวันนี้เลยนะครับผมสำหรับเอื้องเขาแกะบลูนะครับผมกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ทนแดดดอกหอมนะครับผมเป็นงานไม้กอทั้งหมดเลยนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้หน้าคลิปแล้วนะครับผม งานไม้กอแต่จัดโปรโมชั่นในราคาช่วงสงครามโคตรคุ้มมีงานกอใหญ่ทั้งหมด 4 เซตเซตละ 1,400 บาทส่งฟรี ใครสนใจโทรนะครับผมโทรมาและ add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลย ผมจะพามาชมทั้งหมด 4 เซตงานเซตละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผมงานเซตละ 1,400 บาทรวมส่งเซตที่ 1 นะครับผม เซตที่ 1 มี 1 กอนะครับผมมี 1 กอ ไม้สดมากๆนะครับผมเพิ่งลงมาจากภูเขาวันนี้เลย เซตที่ 1 มี 1 กอ 2 กอเป็นแพรเลยครับผม 2 กอนะครับผมงานมาเป็นแพรเลย 2 กอ เป็นกล้วยไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมและนี่กอที่3นะครับผมกอที่3เซตละ 1,400 บาทนะครับผมเซตที่ 1,400 บาทมี 3 กอนะครับผม ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยนะ มาต่อเซตที่2นะครับผม1กอนะครับผมแต่ละกอนะครับผมงานไม้กอทั้งนั้นเอาไปแปะต้นไม้ได้เลย1กอ2กอ เป็นเขาแกะบลูใบช้างนะครับผม2กอไม้สดมาก3กอ นะครับ3กอเป็นไม้ใหญ่ทั้งหมดพร้อมออกดอกแน่นอนนะครับผมดูดอกเก่าเขาได้เลยนะครับผมดอกออกไปแล้วหน้าหนาวนี้ออกอีกรอบนะครับผม4กอ เซตที่2นะครับผมเซตที่2 1,400 บาทนะครับผม4กออันนี้กอที่4นะครับ เซตที่2นะครับผมต่อเลยเซตที่3นะครับผมเซตที่3 1กอ เขาแกะใบช้างนะครับผมเขาแกะบลูใบช้างดอกหอมมากเซตที่3กอที่1กอที่2นะครับผมเป็นงานกอกำลังปลูกนะครับผมไม่ค่อยใหญ่มากแต่แตกกอได้อลังการแน่นอนนะครับผมและสมบูรณ์หมดเลยนะครับผมเพราะว่าไม้ผมไปรับมาจากภูเขาเลยอันนี้กอที่3เซตที่3นะครับผมก็ 1,400 บาทเหมือนกันนะครับผมเป็นงานไม้กอดูความสดได้เลยนะครับ ความสดแล้วเป็นแพรเลยแต่ละอันคือเป็นไม้ใหญ่นะครับผมนี่ดูช่อดอกเก่าเลยปีที่แล้วออก1 2 3 4 5 6 7 8 8 ช่อครับผมเพราะมันใหญ่มากนะ อันนี้เซตที่ 3,400 บาทได้3กอนะครับผม ผมไม่ได้ถ่ายรูปนะฮะดูคลิปวิดีโอได้เลยนะครับผม เซตที่ 1,400 บาทเหมือนเดิมนะครับผมมี 4 เซตนะ โทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ได้เลยเขาแกะบลูใบช้างนะครับ ดอกหอม 1 กอ 2 กอโอ้โหกอสวยมากกอสวยมากๆนะครับผมสวยมากๆนะครับผมเขาแกะบลูใบช้างดอกหอม 2 กอ 3 กอ นะครับ 3 กอ เป็นงานไม้กอเป็นไม้ป่าแท้แน่นอนดูเปลือกไม้ที่แกะออกมาเลยครับผมนี่เพิ่งลงมาจากป่าวันนี้เลยผมเพิ่งไปรับมา 3 กอนะครับผม 4 กอ กอที่ 4 บึ้มเลยนะครับผม 4 กอนะครับผม 4 กอ นี่กอที่ 4 เซตที่ 4 ของเรานะ งานเซตไม้กอของเราแบบนี้มีทั้งหมดนะครับผมกอใหญ่กอกลางนะครับผมแบบนี้มีทั้งหมด 4 เซตนะครับผมเซตละ 1,400 บาทรวมส่งนะครับผมสำหรับเอื้องเขาแกะบลูของเราสำหรับใครที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง ที่เบอร์ 0959418988 ID Line นะครับผมเพิ่มเพื่อนที่ เบอร์ 0959418988 ได้เลย เอื้องเขาแกะบลูใบช้างดอกหอมทนแดดเลี้ยงง่ายนะครับผมปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับผมเอื้องเขาแกะบลูใครสนใจโทรมานะครับผมเซตละ 1,400 บาทนะครับผมคุ้มมากแล้วแบบไม้สวยมากๆเซตละ 1,400 บาทเท่านั้นราคาโปรโมชั่นนะครับผมกองละ 1,400 บาท รวมส่งด้วยนะครับผมมีบริการเก็บปลายทาง ใครรับทั้งหมด 4 เซตหมดโต๊ะนี้นะครับผม ใครรับทั้งหมดหมดเซต4โต๊ะบนโต๊ะนี้เลย 4 เซต 4 5 4 4 1 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 1 4 2 8 3 2 4 4 16อย่าสวนอย่ายุ่ง 4 1 2 8 4 3 2 4 4 16 นะครับผม